หงายขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องผมนี่ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว หงายขึ้นมาแล้วครับพี่น้องผม โอ้ ใส่ไงครับโอ้ยเต็มเต็มครับพี่น้องผม เขาเต็มเต็มเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมาเฮ็ดเวียกเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกน้ำเซน้ำสั้นคือเก่าครับน้ำปลาน้ำดงขุดไม้ไงคอนอยู่นี่แหละครับบ่าวไก่ ชีวิตอยู่น้ำปลาน้ำดงครับ มานี่กับมา เฮ็ดเวียกสานฝาคือเก่าครับทักฝาบ่แล้วเวียกง่ายดอกครับบ่าวไก่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกินน้ำมื้อนี้ บ่าวไก่กลับขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดเสมอมานะครับ มื้อนี้ก็สิขึ้นยิงปลาซะก่อนพี่น้องเบิ่งปลาบ่เฮ็ดเนี่ยหาเบิ่งแนวกินซะก่อนครับพี่น้อง หาเบิ่งแนวกินก็สิเบิ่งแถวตำแหน่งเก่านี่ล่ะครับ เบิ่งแถวตำแหน่งเก่านี่เทื่อมันมีปลาขึ้นมาให้บ่าวไก่ อีกจักตัวหนึงพอได้เฮ็ดแนวอยากแนวกินนะครับ ซ้ำพ่อใหญ่สำลีมาตอนนี้บ่าวไก่มาผู้เดียวครับพ่อใหญ่สำลีบ่ทันได้มา พ่อเบาลี่เพิ่นว่าผู้เบาผู้เบาผู้เบาสำลีเพิ่นว่า <laughs> ครับผมจังไดยังถ่าติดตามรับชมมั้งครับบ่าวไก่ก็สิขึ้นอยู่ตำแหน่งเก่านี่แหละครับถ่าติดตามรับชมกันครับผม นั่นครับพี่น้องผม พุ่นพุ่น สามตัวสี่ตัวครับอุ้ยพุ่นละพี่น้องผมพุ่นละ พาด อยู่ไกลครับพี่น้อง อยู่ไกลครับอยู่ไกล ยิ่งไปก็คือจะบ่โดนหรอกครับพุ่นละนี่ตัวใหญ่ครับพี่น้องผมขึ้นแล้วครับ อุ้ย ขึ้นแบบสวยเลยครับปลาตัวนี้แต่ว่าอยู่ไกลครับ จะดูหน่อยก็ขึ้นคือกันครับพุ่นละ พุ่นครับพี่น้อง โอ้ เอาขึ้นอีกแล้ว เอามาหลายตัวแท้ ถ้ารอลุ้นมั้งครับถ้าเพิ่น ลงเข้ามาไกลๆบ่ไกล อืมพี่น้องผมพูนล่ะ มันบ่ถือจังหวะเบาไกลเลยแบบนี้ เดี๋ยวรอจังหวะใหม่ครับ หงายเลยครับ โดนเต็มๆครับพี่น้อง หงายท้องลงไปแล้วครับหงายท้องลงไปแล้ว เดี๋ยวบ่าวไก่จะดึงขึ้นมาก่อนพี่น้อง ถือไสบ่หูคือกันครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวไก่เห็นหงายลงไปเลยครับ เดี๋ยวบ่าวไก่เอา ก่อนครับ บ่าวไก่เห็นหงายท้องเลยครับพี่น้องผม ถ้าติดตามรับชมกันครับ บ่ฮู้ว่าถือไสพี่น้องผมนี่สายอยู่นี่ครับ นี่สายผาดอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องผม แต่เป็นชะโดตัวใหญ่อยู่ครับ โดนครับโดนโดนพี่น้องผมโดนครับ โดนครับบ่ได้ดิ้นเลยตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้ดิ้นเลยเออเออ ว่าบ่ดิ้นก็สิดิ้นอยู่บ่ยักนี่ นี่สายตำแหน่งสายลงนี่ครับ นั่นนั่นพี่น้องครับเห็นบ่ หงายขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องผมนี่ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว หงายขึ้นมาแล้วครับพี่น้องผม โอ้ ใส่ไงครับโอ้ยเต็มเต็มครับพี่น้องผม เข่าเต็มเต็มเลยครับ ปื้ย เข่าหน้าผากเข่ากระบาลเพิ่นครับพี่น้องเข่าหัวเลยครับ เต็มเต็มครับพี่น้อง นิ่งเลยครับบอดินเลย เข่าจุดเพิ่นครับ เรียบร้อย หนึ่งแต้มวันนี้ อืม อึด เดี๋ยวบ่าวไก่ เอาปลาก่อนครับ เดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อนครับพี่น้องนะ เกลืออย่างครับ ครับผมพี่น้องบ่าวไก่เอาปลาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ได้เป็นชะโดใส่สวยๆครับพี่น้องผม ใส่เป่งๆยังไงครับ สวยๆครับ ประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับ สวยๆเลยครับผม มันๆครับหาอยากหากินพี่น้อง อีสานบ้านบ่าวไก่พอได้อยากได้กินนะครับก็อึดอยู่ครับพี่น้องก็บ่แม่นว่ามันหลายครับพี่น้องก็อึดอยู่ ปลาใหญ่กันโดนๆเห็นเทื่อนึงกันโดนๆมีเทื่อนึงนะครับแต่ว่าก็พอได้อยากได้กินพอได้เก็บได้เล่มครับพี่น้องผม ใส่งามๆครับ สวยๆครับสวยๆ บ่าวไก่กับขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับบ่ว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังพี่น้องตามให้เป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่ติดตามเป็นแรงกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับบ่าวไก่กับขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมมีหลายครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากบ่าวไก่ผู้แหล่ๆดำๆติดตามบ่าวไก่ในเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่นำเพราะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ บางคลิปก็ดีบางคลิปก็บ่ดีคำใดบ่ดีคำใดวาจาบ่สุภาพบ่าวไก่ขอกราบ ขอขอโทษไว้หลายๆเด้อครับพี่น้องผม ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องเพชรหยังไปหาหยังถ้าเจอกันครับผม